บทที่ 256 การมีความรู้ก็ถือเป็นเรื่องผิดบาปเช่นกัน แม้แต่เสวี่ยเอ๋อไร้ตัวน้อยก็ยังสังเกตได้ถึงบรรยากาศอันมาคุ ดวงตากลมโตราวอัญมณีของนางจึงหันจ้องมองไปยังติงห้าวอโดยไม่กระพริบแม้แต่น้อย เกาหลินเลิกคิ้วขึ้นด้วยแววตาคาดหวังหน่อยๆสำหรับเขาแล้วหนึ่งดาบพเนจรถือเป็นวีรบุรุษผู้กล้าที่คงเติบโตมาในตระกูลที่ใหญ่โตและได้รับการฝึกฝนในสำนักที่มีชื่อเสียง หากเขาสามารถติดต่อผู้มีอำนาจบางคนได้ ปัญหาเหล่านี้ก็จะถูกแก้อย่างง่ายดาย จากที่ชายหัวล้านคนนั้นพูดไว้มันต้องใช้เวลากว่า10 วันในการส่งข่าวจากที่นี่ไปยังหมู่บ้านโลหิตมังกร หากผ่านไป10 วันแน่นอนว่าหมู่บ้านโลหิตมังกรจะต้องทำการบางอย่างเป็นแน่ ภายใน10 วันนี้พวกเราต้องเตรียมตัวให้ดี ติงห้าวอพยายามจะไม่ทำให้ทุกคนกดดัน เขาจึงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เพียง10 วันก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วแต่ข้าเองก็คงต้องขอความร่วมมือจากทุกคนเช่นกัน ท่านพี่หนึ่งดาบบอกพวกข้ามาได้เลยว่าต้องทำอะไรบ้าง พวกเราสามารถทำได้ทุกอย่าง เอาสิมาเลยพวกเราจะสู้จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง ทุกคนรวมถึงผู้นำหมู่บ้านต่างก็ตอบบอกอย่างแน่วแน่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือคนเหล่านี้นั้นอาศัยอยู่ภายใต้กฎแห่งการเอาชีวิตรอดมาหลายชั่วอายุคน และแน่นอนว่าต้องคุ้นเคยกับการเอาตัวรอดเช่นนี้มามากกว่าตัวเขา เพราะพวกเขานั้นต่างก็ดิ้นรนในเมืองหนาวเหน็บไร้ซึ่งความเจริญเช่นนี้มานานนับปี อีกทั้งพวกเขายังมีความแข็งแกร่งแต่กำเนิด ซึ่งมันก็อาจแสดงผลออกมาพวกเขาถูกบีบให้เข้าสู่สถานการณ์คับขัน เพียงเท่านี้แหละ ติงห้าวอตักน้ำแกงคำสุดท้ายเข้าปากก่อนจะกล่าวต่อด้วยรอยยิ้ม ข้าเพียงอยากให้พวกท่านทำสิ่งง่ายๆเท่านั้น เมื่อมองภาพติงห้าวอเดินลับกลับไปยังหอหินสูง สีหน้าของเกาเฟิงพลันดูเปลี่ยนไป เขาจะให้เราทำแค่นั้นจริงๆหรือ เกาหลินอดจะสงสัยไม่ได้ว่าทำไมติงห้าวอจึงให้พวกเขาจัดการเรื่องง่ายๆที่ตัวเขาเองก็ทำได้ เขาน่าเชื่อถือแค่ไหนกันเชียว ผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งกล่าวอย่างไม่เข้าใจนัก หรือเขาจะมาที่นี่เพื่อจุดประสงค์บางอย่างกันแน่นะ เกาหลินสัมผัสเคราขาวในวัย 73 ของตนก่อนจะพยักหน้าอย่างจริงจัง ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด แต่สัญชาตญาณของข้าบอกว่าเด็กคนนี้ไว้ใจได้ เขาไม่ควรจะรับรู้ถึงสิ่งนั้นแบบที่กัวนู่เคยเป็น น่าเศร้านักที่คนในตระกูลเก่าของเราไม่เคยมีอัจฉริยะปรากฏขึ้นเสียที อย่ารีรออีกเลยข้าละเสียดายนักที่กัวนู่นั้นไม่มีความสามารถพอที่ข้าจะบอกความลับกับเขาได้ แต่เด็กหนุ่มคนนี้นั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนทุกประการ เมื่อได้เห็นสีหน้ากังขาของเกาเฟิง เขาจึงถามว่า ผู้อาวุโสท่านได้ตัดสินใจแล้วหรือ ยังก่อน เกาหลินส่ายหัวตอบ เรารอดูไปก่อนสักพัก หลังกลับไปถึงหอสูงติงห้าวอก็ได้หันมองออกมานอกหน้าต่างขณะคิดแผนไปด้วย ข้าจะขอให้เจ้าแมวพาพวกนักรบชุดดำออกไปล่าหาสัตว์ป่ามาเพื่อจัดการกับปัญหาขาดแคลนภายในหมู่บ้าน พวกท่านว่าฟังดูดีหรือไม่ ติงห้าวอกล่าวถามเทพทั้งสองในหัว เจ้าแมวนั่นน่ะเก่งไม่เบาทีเดียว มันสามารถจัดการทุกอย่างได้สบายสบาย เทพกระบี่กล่าวอย่างช้าๆ ส่วนคนพวกนั้นนะไม่มีค่าอะไรหรอก ถ้ามันวิ่งเข้าหาปีศาจแล้วโดนฆ่าเสียก็คงสมควรแล้ว แต่ข้าคิดว่าที่เจ้ากำลังทำอยู่นี่ การมาเป็นผู้พิทักษ์ให้หมู่บ้านเล็กๆแบบนี้มันช่างเป็นเรื่องเสียเวลาสิ้นดี มีแต่รังจะทำให้การฝึกฝนของเจ้าช้าลงเสียเปล่าๆอย่าลืมนะว่าเจ้าเหลือเวลาไม่ถึง3 ปีแล้วและคู่ต่อสู้ของเจ้าก็คือมู่เทียนหยาง จอมยุทธนั้นถือดาบกับกระบี่ในมือทั้งสองข้าง และจำต้องมีศรัทธาในจิตใจเขานั้นมิได้แสวงซึ่งอำนาจหากแสวงหาซึ่งคุณธรรมในจิตใจผู้ซึ่งมีวิสัยทัศน์ย่อมไม่กระทำขัดต่อคุณธรรมในใจของเขาเอง ติงห้าวอสรุปเอาจากสิ่งที่เขาเห็นและได้ยิน เขารู้ตัวว่าตนเองไม่ใช่นักบุญแต่ก่อนที่กัวนู่จะจากไปอีกฝ่ายก็ได้มอบความไว้วางใจให้แก่ติงห้าวอในการดูแลหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้และในฐานะเพื่อน เขาจะผิดสัญญาไม่ได้ แล้วศรัทธาของเจ้าคืออะไรกันเป็นหนึ่งในใต้ล่า เป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ หรือเป็นเทพพิทักษ์เผ่ามนุษย์ เทพกระบี่ถามอย่างโกรธเกรี้ยว ข้าเองก็ไม่เคยคิด ติงห้าวอนั้นตอบไปอย่างไม่คิด 2 เดือนก่อนหน้าหลังจากเข้ามาสู่โลกนี้เป้าหมายของเขามีเพียงการตามหาน้องสาวที่หายไปเท่านั้น นั่นจึงทำให้เขาเลือกจะเข้าร่วมสำนักพินิจกระบี่เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ตนเองและสู้เพื่อคนอ่อนแอกว่า แต่เขากลับเอาตัวเองเข้าไปพัวพันกับเรื่องหนักอึ้งมากมายโดยไม่ได้ตั้งใจและด้วยเหตุนี้เด็กหนุ่มจึงควรต้องใช้เวลาทุกชั่วลมหายใจในการฝึกฝนเพื่อแก้ปัญหานั้นให้จงได้ แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปหลังจากได้พบน้องสาวแล้ว แต่หลังจากกัวนู่จากไปและการได้มาพบกับหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้สิ่งเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นแสงนำทางแก่เขา เลิกพูดเรื่องนี้เถอะตอนนี้ต้องคิดถึงปัจจุบันเสียก่อนสิ ติงห้าวอกุมหัวก่อนจะกล่าวต่อว่า ท่านได้ยินที่ชายหัวล้านพูดเมื่อครู่หรือไม่ เราจะจัดการกับพวกนั้นยังไงดีโดยเฉพาะรองผู้นำหมู่บ้านที่เป็นช่างฝีมือจารึกคนนั้น เราจะมองข้ามเขาไม่ได้เลยเชียว ช่างฝีมืองั้นหรือช่างฝีมือที่แท้จริงควรมีเกียรติแก่ตนมากกว่านี้สิ ทำไมถึงได้กลายมาเป็นนักรบกระจอกเช่นนี้เล่า ว่ากันตามตรงหากเขามีฝีมือจริงก็คงไม่ต้องมาเป็นปล้นชิงเช่นนี้หรอก เทพกระบี่กล่าวอย่างเหยียดหยาม เขามองว่าพฤติกรรมเช่นนี้ทำให้ชื่อแห่งช่างฝีมือเสื่อมเสียลง อย่าห่วงไปเลยนับแต่วันนี้ข้าจะสอนวิชาจารึกอาคมให้แก่เจ้าเอง จะได้มั่นใจว่าเจ้าจะต้องจัดการพวกมันได้ภายใน10 วัน เอาละถึงเวลานี้ไอ้หนุ่มติงก็ควรเรียนรู้เกี่ยวกับจารึกอาคมได้แล้ว เพราะเมื่อบรรลุขั้นพลังที่สูงขึ้นไป การหลอมอาวุธจารึกอาคมและวิชาปรุงยาต่างก็เป็นวิชาที่สำคัญไม่แพ้การฝึกยุทธ มิหนำซ้ำเขายังสามารถผนวกความสามารถจากวิชาดาบและกระบี่ได้อีกด้วย หากเขาฝึกฝนด้านทั้งสี่ไปพร้อมกันแน่นอนว่ามันย่อมส่งเสริมซึ่งกันและกัน เช่นนี้3 ปีผ่านไปเจ้าหนูนี่คงเอาชนะมู่เทียนหยางได้อย่างสบายสบาย ติงห้าวอเริ่มจริงจังขึ้นเมื่อเทพกระบี่กล่าวถึงการฝึกฝน ในตอนแรกเทพทั้งสองนั้นยังไม่แน่ใจว่าติงห้าวจะมีความสามารถมากพอไหมในการฝึกทักษะหลายๆอย่างพร้อมกันแต่หลังจากที่พวกเขาได้เห็นถึงความสามารถอันน่าทึ่งของติงห้าวอพวกเขาก็ตัดสินใจได้ทันที ช่วง10 วันที่ผ่านมาพวกเขาได้ปรึกษากันหลายต่อหลายหนและในที่สุดก็ตกลงกันได้ถึงวิธีการสอนติงห้าวอ จารึกอาคมงั้นหรือ ข้ากำลังเฝ้ารอที่จะได้ฝึกอยู่ทีเดียวเชียว ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงแล้ว ติงห้าวอดูมีความสุขมากเพราะจากทั้งสี่ทักษะวิชาปรุงยาการฝึกยุทธจารึกอาคมและการหลอมอาวุธจารึกอาคมเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เขายังไม่ได้แตกฉานแต่อย่างไรเสียเทพกระบี่ก็ได้ตกปากรับคำกับเขาเอาไว้แล้วดังนั้นเด็กหนุ่มจึงไม่ได้พูดอันใด เราจะเริ่มกันคืนนี้เลยเทพกระบี่กล่าวพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ในสมองของข้านั้นมีความรู้มากมายจนไม่รู้จะสอนเจ้ายังไงดีมันช่างเป็นเรื่องยากสำหรับข้านักที่จะสอนคนที่ไม่มีพื้นฐานจารึกอาคมอย่างเจ้าข้าไม่เคยคิดเลยว่าการมีความรู้จะกลายเป็นเรื่องผิดบาปเสียได้ บทที่ 257 3 ปัจจัยแห่งจารึกอาคม ทันใดนั้นเองเทพดาบก็พลันหัวเราะลั่นข้าจะบอกอะไรให้นะว่าหากความไร้ยางอายเป็นความผิดบาปละก็เจ้านะคงได้ตกนรกหมกไม่ได้รับการอภัยเป็นแน่ 555 ติงห้าวอถึงกับพูดไม่ออก หลังจากพูดคุยเสร็จสิ้นติงห้าวอก็ผิวปากเพื่อเรียกเจ้าแมวมาเตรียมการออกล่าสัตว์ ข้าชอบล่าสัตว์มากเลยละเหมียว 55 เจ้าแมวปีศาจหัวเราะลั่นอย่างดีใจ ติงห้าวอจึงได้แต่ปรามเตือนว่าอย่าออกไปไกลนักและอย่าเข้าไปยุ่งกับสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งเกินกำลังเข้าล่ะนักรบชุดดำพวกนั้นยังต้องอยู่เพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคตอย่าให้มีใครตาย เข้าใจแล้วเหมียวเจ้าเหมียวตอบอย่างไม่รีรอก่อนที่บรรดานักรบชุดเกราะดำและชาวบ้านที่มีประสบการณ์จะพากันออกไปล่าสัตว์พร้อมกัน ติงห้าวอนั่งอยู่บนหอเงียบๆและเริ่มต้นการฝึก เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ผ่านไปถึง3 วัน ติงห้าวอนั้นนั่งฝึกฝนอยู่อย่างเงียบๆในอาคารสูงนี้มานานกว่า3 วันแล้ว และเพราะพลังลมปราณจากจุดตันเถียนตอนล่างแห่งกระบี่ได้มาถึงจุดที่8แล้วดังนั้นทั้งจุดเช่าไห่และจุดชี่ไห่จึงพากันเปล่งประกายราวกับดวงดาวเช่นเดียวกันนั้นติงห้าวอเองก็ได้ฝึกฝนเพลงกระบี่ราชันมังกรวารีและกลวิธีเยียนเทาหมี่หลีจนกระทั่งบรรลุสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ติงห้าวอนั้นยังไม่ได้ทำการฝึกขั้นสุดท้ายในขั้นโลหิตทองของวิชาเหมันอัคคีหวนคืนกายทองแท้จริงแล้วในการฝึกฝนวิชานี้นั้นพลังของมันควรอยู่ในระดับปฐพีขั้นต่ำแต่เนื่องด้วยมันต้องการคุณสมบัติเฉพาะในการฝึกฝนทั้งโชคและสภาวการที่เหมาะสมจึงมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถบรรลุวิชานี้ได้และนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมระดับขั้นของวิชานี้ถึงได้หล่นไปอยู่เพียงระดับมนุษย์เท่านั้น ในขั้นสุดท้ายในขั้นโลหิตทองเลือดและกระดูกในกายของเขาควรจะต้องมีการผนวกหลอมเพื่อพัฒนาคุณสมบัติต่างๆในร่างกายมีเพียงผู้ที่ได้รับการฝึกฝนปราณเพลิงและปราณเยือกแข็งมาอย่างดีเท่านั้นแล้วจึงสามารถทนได้ติงห้าวอนั้นเตรียมพร้อมสำหรับการบรรลุขั้นนี้แล้วเพียงแค่รอบรรลุขั้นสูงสุดของผู้ฝึกยุทธทั้งตันเถียนเพลิงและเยือกแข็งก็เท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากการพัฒนาเหล่านี้แล้วในช่วง3วันที่ผ่านมาเขายังได้เรียนรู้วิชาจารึกอาคมจากเทพกระบี่อีกด้วย ขอบเขตการเรียนรู้นั้นกว้างมากทำให้ติงห้าวอต้องใช้เวลาถึง3วันในการทำความเข้าใจพื้นฐานทว่าเขาก็ยังไปไม่ถึงขั้นแรกเสียด้วยซ้ำไป แต่ในขณะเดียวกันภายใต้การดูแลของติงห้าวอบรรดาชาวบ้านเองก็ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติพวกเขาเริ่มทำการเกษตรและออกล่าสัตว์กับเจ้าแมวพวกเขาเริ่มออกล่าตอนเที่ยงวันและกลับมาก่อนอาทิตย์ตกเสมอซึ่งพวกเขาต่างก็สามารถล่าสัตว์ได้มากมายจนพอจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน เจ้าแมวได้แสดงความสามารถในการล่าสัตว์ของมันเป็นอย่างดีมันเลือกโจมตีแต่สัตว์อ่อนแอและหลีกหนีสัตว์ดุร้ายมิหนำซ้ำยังได้หาสมุนไพรวิญญาณที่สามารถพบได้เพียงในป่าและแล้วทรัพยากรต่างๆในหมู่บ้านก็เริ่มมีเพิ่มขึ้นภายใต้การออกล่าของเจ้าแมว ไอ้แมวเจ้าเล่ห์ที่อวดอ้างความเก่งของตนทั้งวี่วันนั้นได้รับการขนานนามจากชาวบ้านว่าเป็นสัตว์นำโชคในตำนาน ทางด้านพวกชาวบ้านเองเมื่อพวกเขาได้รับสารอาหารเพียงพอพวกเขาต่างก็ดูแข็งแรงขึ้นจากแต่เดิมที่มีใบหน้าซูบเซียวทำให้ชายหนุ่มและชายวัยกลางคนหลายคนมีแรงเข้าร่วมการฝึกฝนการต่อสู้กับเหล่านักรบในชุดเกราะสีดำ ส่วนติงห้าวอนั้นก็ไม่เคยหวงความรู้เลยเขาได้ถ่ายทอดวิชาอาคมขั้นต้นสำหรับฝึกยุทธด้วยดาบผ่านเจ้าแมวให้แก่ชาวบ้านในการฝึกฝนหมายจะให้พวกเขาสามารถป้องกันตนเองได้ ภายในไม่กี่วันเท่านั้นพวกชาวบ้านต่างก็แข็งขันขึ้นมาทันตา และในวันที่4นั้นอากาศปลอดโล่งฟ้าโปร่งสบาย ติงห้าวอได้ลงมาจากหอหินสูงในที่สุดและเข้าร่วมทานอาหารกับชาวบ้านหลังจากนั้นเขาจึงออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังทุ่งหิมะกว้างที่ห่างออกไปราว5 ลี้สภาพแวดล้อมที่นั่นช่างสบายนักพื้นดินปกคลุมด้วยหิมะหนามันส่องประกายสว่างจ้าจากแสงสะท้อนของดวงอาทิตย์ดูราวกระดาษแผ่นยักษ์ที่ปกคลุมพื้นโลก ที่นี่สินะติงห้าวอยืนนิ่งบนหิมะ และด้วยความแข็งแกร่งที่เขามีเด็กหนุ่มจึงสามารถเดินบนหิมะได้อย่างไร้ร่องรอยราวขนนก ปล่อยให้เสื้อผ้าของเขาปลิวลิ่วไปตามลมราวควันไฟ ติงห้าวอหลับตาลงและนึกถึงวิชาจารึกอาคมที่เทพกระบี่สอนเขามา และเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งแสงสว่างจ้าก็พลันกระพริบขึ้นขณะนั้นติงห้าวอก็ได้ยื่นแขนออกมา พลันกระบี่สนิมและดาบคมสลักมังกรเพลิงก็ได้ปรากฏขึ้น ติงห้าวอเริ่มฝึกทักษะจารึกอาคมในทันที พื้นฐานของวิชาจารึกอาคมนั้นมี3ประการแบบอักษรหลักอักษรและเจตจำนงอักษรพลังอันเหนือธรรมชาติของจารึกอาคมนั้นไม่แน่ไม่นอน แต่พื้นฐานแล้วมันประกอบไปด้วย3สิ่งนี้นับแต่วันนี้ข้าจะเริ่มก้าวไปในทางแบบอักษร ติงห้าวอก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆเริ่มเสริมความแข็งแกร่งของตน เทพกระบี่กล่าวว่า โดยปกติแล้วช่างฝีมือมักฝึกฝนด้วยพู่กันกับกระดาษ และเมื่อเรียนรู้ได้ดีขึ้นจึงขยับไปใช้อุปกรณ์พิเศษ มักเป็นอาวุธอาคมและพู่กันด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้ช่างฝีมือนั้นเข้าใจในแบบอักษรอย่างลึกซึ้งและเข้าใจในกระบวนการฝึกฝนอย่างเต็มที่ สุดท้ายแล้วจึงจะสามารถสื่อสารกับสวงสวรรค์และผืนปฐพีได้ส่วนเจ้าเจ้าก็จงใช้ดาบในมือเป็นพู่กันและใช้ผืนหิมะนี้เป็นดั่งกระดาษ ทว่าเจ้าก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะว่าขั้นตอนนี้สำคัญมาก หากเจ้าทำได้พลังอันไม่มีสิ้นสุดก็จะกลายเป็นของเจ้า แต่หากเจ้าล้มเหลวคงเป็นการยากที่เจ้าจะสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ในเวลาอันสั้น ติงห้าวอพยักหน้า ท่านอย่าปรามข้าอีกต่อไปเลยข้าได้ตัดสินใจแน่แล้ว และก่อนที่เขาจะทันพูดจบ ฟิววอวอฟิววอวอฟิววอวอ ติงห้าวอกระพริบร่างและย้ายที่ไปมา ดาบและกระบี่ในมือของเขาสั่นไหว ก่อนที่เขาจะเขียนตัวอักษรจีน อี้ ลงบนพื้นหิมะสิ่งที่ถูกเรียกว่าแบบอักษรนั้นเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่ไม่ต่างจากองค์ประกอบเส้นขีดของตัวอักษรจีน แต่ละเส้นถูกขีดเพื่อประกอบร่างให้กลายเป็นคำ ทั้งเส้นแนวนอนและตั้งเส้นม้วนและตั้งฉากทุกอย่างนี้ช่างเรียบง่ายแต่กลับผสมผสานได้กลายเป็นคำที่มีความหมายในตัวมันเอง ซึ่งแต่ละส่วนต่างก็มีบทบาทในการรังสรรค์คำของมันเอง เป็นนิมิตแห่งอาญาสวรรค์ที่แตกต่างกับ10วิธี ติงห้าวอใช้กระบี่และดาบในมือเขียนตัวอักษร ยี่ บนพื้นหิมะทั้งสิ้น10ตัวทั้งความหนาและความยาวของพวกมันต่างกัน แต่แท้ที่จริงแล้วมันมีวิธีการเขียนที่ต่างกันถึง10วิธี มันอาจจะน่าดูถูกต้องสำหรับเจ้า แต่มันไม่ใช่เลยหนทางของเจ้ายังอีกยาวไกล เทพกระบี่พูดในหัวของเขา ติงห้าวอพยักหน้าแน่นอนว่าการฝึกจารึกอาคมคงไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยความพยายามเพียงหนเดียว ในความคิดของเขานั้นถึงจะขีดเส้นได้อย่างแม่นยำแต่ดาบและกระบี่ในมือกลับลงน้ำหนักไม่เป็นดั่งใจอยาก และความผิดพลาดเล็กน้อยนี่มันก็ได้นำไปสู่ตัวอักษร10ตัวที่ไม่ถูกต้องเลยแม้แต่ตัวเดียว บทที่258เข้าใจแจ่มแจ้ง นี่เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นข้าขอลองอีกครั้ง ติงห้าวอไม่ได้รู้สึกท้อเลยแม้แต่น้อย เขากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ติงห้าวอขยับคมดาบและกระบี่ในมือทั้งสองด้วยท่าทางราวกับมังกรกำลังร่ายรำ หิมะสาดกระจายพร้อมเสียงลมครวญคราง ก่อนที่เขาจะเขียนตัวอักษรลงบนหิมะอีกครั้ง มันดีขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ใช่ เส้น อยู่ดี เทพกระบี่ประเมินเขาอย่างตรงไปตรงมา ติงห้าวอยิ้มอีกครั้ง งั้นอีกรอบละนะ เขาช่างดูสงบนิ่งและใจเย็นขณะที่กำลังลากคมอาวุธอย่างเชื่องช้าและคิดภาพตามในหัวไปด้วย เด็กหนุ่มเคลื่อนไหวอย่างเบามือราวกับกำลังแกะสลัก ชอวิ่งงงชอวิ่งงงชอวิ่งงง เสียงดังขึ้นบนลานหิมะ เทพกระบี่กล่าวบอกว่า ดีขึ้นอีกหน่อยแต่ยังไม่พอ ติงห้าวอจึงตอบว่า เช่นนั้นแล้วข้าจะทำต่อไป ต้องดีกว่านี้อีก ข้าจะทำต่อเรื่อยๆ ใกล้แล้ว ขอข้าลองใหม่ ใกล้เคียงมากแล้ว ดีเลย ดีมากแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบ ข้าจะลองอีกครั้ง เทพกระบี่และติงห้าวอต่างประเมินและทำซ้ำอยู่หลายครั้งท่ามกลางลมหนาว เทพกระบี่ประเมินความสามารถและผลงานของเขาไปเรื่อยๆในขณะที่ติงห้าวอเองก็ยอมฝึกฝนซ้ำไปเรื่อยๆโดยไม่อิดออดต่อให้ฝีมือของเขาจะไม่ผ่านอยู่หลายต่อหลายหนแต่เด็กหนุ่มก็ยังคงเขียนมันต่อไปอย่างใจเย็นพร้อมรอยยิ้มประดับบนใบหน้าราวกับตัวเขานั้นตกอยู่ในมนต์สะกดที่ประกอบไปด้วยเส้นแนวนอนตั้งมากมาย เวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่ในที่สุดก็ผ่านไปสิ้น ติงห้าวอเริ่มเข้าสู่จิตสมาธิและไม่ฟุ้งซ่านอีกต่อไป เขาแทบไม่ได้สนใจเสียงลมหวีดหวิวและลืมไปด้วยซ้ำว่าตนอยู่ที่ใด ลืมแม้กระทั่งท่านเทพทั้งสองในหัว ลืมแม้กระทั่งคมอาวุธทั้งสองในมือ และลืมแม้กระทั่งตนเองสิ่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ในจิตใจของเขาคือท่าทางการวาดรูปแบบซ้ำไปซ้ำมาบนกระดานหิมะผืนยักษ์เบื้องหน้าที่เขาจะเขียนอะไรก็ได้ตามใจอยาก เขาเขียนเส้นเท่าที่ใจปรารถนาจนกระทั่งลืมเวลาที่ล่วงเลยไป เทพกระบี่อย่าใจร้ายกับเขานักเลยเจ้าก็รู้ดีนี่ว่าเส้นที่เจ้าหนุ่มนั่นวาดน่ะชำนาญมากพอแล้ว มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ดีพอที่จะสามารถเริ่มขั้นแรกขององค์การจารึกได้แล้ว เทพดาบกล่าวปรามเมื่อเห็นความเข้มงวดของเทพกระบี่ ผมเจ้าช่างยาวแต่วิสัยทัศน์ช่างสั้นนักเจ้านี่ช่างไม่รู้อะไรเลย เทพกระบี่กล่าวเหน็บด้วยท่าทีรังเกียจ เส้นพวกนั้นเป็นเพียงเส้นธรรมดาธรรมดาแต่เจ้าเคยได้ยินหลักการนี้หรือไม่ สูงสุดคืนสู่สามัญ ทุกคนต่างรู้ว่าอาคมอันทรงพลังล้วนมาจากเส้นพื้นฐานพวกนี้ พวกมันไม่ต่างจากอิฐของบ้านเรือน และบ้านเรือนจะแข็งแรงหรือไม่นั้นมันก็ขึ้นกับวัสดุ คนที่มีพื้นฐานสมบูรณ์เท่านั้นถึงจะสามารถบรรลุพลังที่ดีพร้อมได้ ข้าอาจจะเข้มงวดไปบ้างแต่ในอนาคตหากเขาได้ก้าวเข้าสู่การจารึกอาคมอย่างเต็มตัว เขาจะต้องขอบคุณข้าแน่ เจ้านี่มัน เทพดาบโกรธมากที่โดยดูถูกแต่นางรู้ดีว่าคำพูดของเทพกระบี่นั้นถูกต้อง ด้วยแนวคิดนี้ไม่ได้ใช้เพียงกับงานจารึกอาคมเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ได้กับการปรุงโอสถและการหลอมอาวุธ ดังนั้นถึงนางจะอยากขัดเขาจนสุดใจมากแค่ไหน นางก็ไม่อาจหาเหตุผลมาขัดได้เลย เทพกระบี่นั้นแสนจะมีความสุขเมื่อเห็นเทพดาบโต้เถียงเขากลับไม่ได้ ก่อนที่เขาจะพูดต่อว่า พูดถึงเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเจ้าควรจะฝึกเขาเกี่ยวกับโอสถด้วยไม่ใช่หรือ ไม่รู้หรือยังไงว่าการเข้มงวดน่ะส่งผลดีต่อศิษย์ 555 ในที่สุดเทพดาบก็ทนไม่ไหวนางตะโกนก่นด่าออกมาเสียงดัง หุบปากไอ้แก่เวรตะไล ข้ามีวิธีของข้าน่าเจ้าอย่าได้ยื่นจมูกเข้ามายุ่งเชียว มาคอยดูกันสิว่าทักษะด้านการปรุงโอสถของเขาจะดีกว่าด้านจารึกอาคมหรือไม่ นางบ้านี่เจ้ายั่วโมโหข้าเหรอแล้วเราจะได้เห็นดีกัน เทพกระบี่กล่าวอย่างอวดดี เทพดาบเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างหากแต่นางก็เงียบลงก่อนที่นางจะตกใจเมื่อเห็นบางอย่างเกี่ยวกับติงห้า ควันไฟลอยสูงเหนือทะเลทรายเหือดแห้ง ดวงอาทิตย์ลับขอบปริ่มห้วงแม่น้ำยาว กระบี่สนิมสะท้อนแสงสีแดงที่มือขวาของติงห้าวอ เขาเขียนประโยคอันโด่งดังที่เขาเคยได้ยินจากโลกก่อนหน้าด้วยตัวอักษรจีนตามแบบพู่กันจีนจากโลกเก่าลงบนผืนหิมะ ทุกคำนั้นช่างทรงพลังทำให้ทั้งสองเทพรู้สึกราวกับพวกตนได้พบเจอในสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เซอที่แสนงดงามนั้นมีสาย50สายและแต่ละสายนั้นเป็นตัวแทนถึงความมหัศจรรย์ในแต่ละช่วงชีวิต มือซ้ายที่ถือดาบคมสลักมังกรเพลิงของเขาโบกสะบัดและเขียนประโยคอันโด่งดังนั้นจากบทกวีเลื่องชื่อของหลี่ชางอิงลงบนผืนหิมะด้วยตัวอักษรจีนตามแบบขององค์การเขียนพู่กันดั้งเดิมช่างดูสง่างามและพลิ้วไหวราวลวดลายมังกรที่กำลังจะทะยานจากผืนหิมะขึ้นไปบนท้องฟ้า การที่เด็กหนุ่มมีวิญญาณจากทั้งสองโลกทำให้เขาสามารถทำสิ่งที่แตกต่างกันได้พร้อมๆกันดังนั้นเขาจึงใช้มือซ้ายและขวาเขียนประโยคเหล่านี้ลงไป แท้จริงแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะเขียนคำพวกนี้แต่มันกลับเป็นไปเองโดยธรรมชาติอย่างไม่ตั้งใจ ความน่าเบื่อขององค์การเขียนตัวอักษรซ้ำๆลงบนผืนหิมะด้วยอาวุธทั้งสองมือบนพื้นหิมะอันกว้างใหญ่ทำให้เขามีความเข้าใจและเคยชินในตัวอักษรเหล่านี้อย่างมาก และประโยคเหล่านี้ก็ออกมาพร้อมกับสภาวะลืมตัวที่เขาเป็นนั่นเอง ตัวอักษรของดินแดนไร้ขอบเขตนั้นเป็นตัวอักษรที่พัฒนาไปอีกรูปแบบมันจึงต่างจากตัวอักษรจีนโดยสิ้นเชิง บทกวีโบราณเหล่านี้เป็นแรงขับเคลื่อนของติงห้าวอโดยที่เขาไม่เคยรู้ตัวมาตลอด อันที่จริงแล้วเด็กหนุ่มนั้นไม่แม้แต่จะรู้ความหมายของมันด้วยซ้ำไป แต่สำหรับเทพกระบี่และเทพดาบพวกเขานั้นรู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่าเพราะได้เห็นสิ่งน่าอัศจรรย์เข้าให้แล้ว และในเวลาต่อมานั้นเอง ตูม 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 ทันทีที่ติงห้าวอแกะสลักคำสุดท้ายเสร็จสิ้น เสียงระเบิดก็ดังขึ้น 24 ครั้งเท่าจำนวนตัวอักษรทั้ง 24 ตัวหิมะโดยรอบกระจายไปทั่วทุกแห่งด้วยขุมพลังที่มีอานุภาพเทียบเท่ากับผู้ฝึกยุทธ1จุดลมปราณ